สวัสดีค่ะสุขุสุคนเนาะค่ะต้อนรับเข้าสู่เพจคุณค่าเมื่อยังมีลมหายใจเว้าจากันซุมื้อซุมื้อค่ะมื้อนี้บ่ได้นำผญามาเล่าสู่กันฟังเลยค่ะรออีกสัก สองสาม มื้อ กำลังแต่งอยู่เนาะค่ะต้องใช้เวลาจักหน่อยในการแต่งก่อนแต่งผญา อดใจรอค่ะบ่โดนเนาะค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าของวิถีของคนอีสานคือเก่าเพราะให้พวกเขาได้นึกย้อนถึงอดีตของคนอีสานว่าวิถีชีวิตของคนอีสานที่ทรงคุณค่าน่ะมีอีหยังแน่ผู้เว้าก็พยายามสรรหามาเล่าสู่ให้กันฟังอาจสิเป็นเรื่องที่คุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันดีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วคือเพิ่นว่าเนาะค่ะให้แม่นเรื่องเก่าๆแล้วบ่นำมาเล่ามันสิลืมแม่นแท้คนอีสานบ้านเฮาไปทำงานต่างถิ่นนี่เวลาเหงาหรือว่าเบิดกำลังใจสิคิดฮอดบ้านเกิดความเหงาความทุกข์มากก็สิคิดฮอดพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องของเฮาที่อยู่บ้านก็ขอให้อดทนให้กำลังใจสู้กันไปก็คือเชื่อว่าเวลาทุกข์นั้นบ่แม่นมีแต่เฮายังมีอีกหลายคนในสังคมทุกข์กว่าเฮาก็ยังมีกำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัวของเฮาเองที่เฮาต้องเบิ่งต้องแยงชีวิตของเจ้าของทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าก็คือสติปัญญาชีวิตของเฮาเองเอาจังใดก็ขอส่งกำลังใจให้สุขุสุคนเนาะค่ะที่กำลังคิดฮอดบ้าน และก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดติดตามเพจนี้ตั้งแต่คลิปแรกจนฮอดคลิปปัจจุบันมีหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิถีของคนอีสานมาเล่าสู่ให้กันฟังเว้าก่อนพญาแน่เว้าสู่กันไปหลายเรื่องเล่าเนาะค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญและรู้จักวิถีของคนอีสานหลายขึ้นและก็อยากให้ทุกคนที่เป็นคนอีสานให้มีความรู้สึกฮักบ้านถิ่นกับของส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาที่ผู้เว้านำมาเว้าให้ฟังนี่ก็ด้วยประสบการณ์ของผู้เว้าเองได้ศึกษาเรียนรู้และได้ศึกษาด้วยประสบการณ์จริงของเจ้าของก็เลยนำมาเว้ามาจาสู่ให้กันฟังมื้อนี้ก็คือกันนำเรื่องเล่าพิธีความเชื่อของคนอีสานมาเล่าสู่ให้กันฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมความเชื่อถือว่าเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของคนอีสานที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่โดนแล้วนั่นก็คือพิธีขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานผู้เฒ่าผู้แก่ของคนอีสานสมัยก่อนสิฮู้จักเนาะค่ะว่าพิธีขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานเฮ็ดจังไดแน่แต่ว่าคนขึ้นเฮือนใหม่ซุมื้อนี้บ่ค่อยนำพิธีกรรมตั้งแต่สมัยเก่าก่อนมาเฮ็ดพอปานใดหันแม่นเฮาอยากเบิ่งพิธีการขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานสมัยก่อนก็สามารถเข้าไปเบิ่งใน YouTube ได้เนาะค่ะส่วนรายละเอียดของพิธีขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานมีอีหยังแน่รายละเอียดสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เว้าถึงเฮือนซ่านนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะค่ะในปัจจัยสี่หันแม่นสร้างเฮือนซ่านขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วเฮาสิขึ้นอยู่เฮาต้องทำพิธีขึ้นเฮือนใหม่กันซะก่อนก็ถือว่าพิธีนี้สำคัญบ่แม่นน้อยต่อวิถีชีวิตหรือว่าความเชื่อของคนอีสานซึ่งมีความเชื่อและถือปฏิบัติกันมาโดนแล้ว เฮือนนี้นอกจากที่สิเป็นที่อาศัยของเฮาแล้วยังเป็นการแสดงถึงฐานะความเป็นอยู่ของเฮาพร้อมเป็นแหล่งลงหลักปักฐานของผู้คนและเป็นการเริ่มต้นการเป็นชีวิตของครอบครัวพร้อมฉะนั้นการมีพิธีขึ้นเฮือนใหม่จึงเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ถือปฏิบัติกันสืบทอดมาโดนแล้วองค์ประกอบของพิธีขึ้นเฮือนใหม่นั้นมีอีหยังแน่ ทั้งเฮือนเฮาก็ต้องเตรียมโต๊ะหมู่บูชาเอาไว้เทิงเฮือนเตรียมธูปเตรียมเทียนเอาไว้บนเฮือนแล้วก็ไว้บันได มีหินแผ่นมีใบกล้วยโดยเอาหินแผ่นทับใบกล้วยเอาไว้พอได้เวลาแล้วผู้พาทำพิธีขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นสิพาย่างอ้อมเฮือนเวียนขวาอยู่สามรอบพอย่างครบสามรอบแล้วเพิ่นสิพามาหยุดอยู่ตรงหน้าบันได ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ของญาติพี่น้องเฮาเพิ่นสิพาเฮ็ดเด้ค่ะเพราะว่าคนสมัยใหม่นี่ส่วนใหญ่แล้วสิเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเด้ค่ะพิธีเก่าแก่แบบนี้ พอเพิ่นพาย่างสามรอบแล้วเจ้าของบ้านก็สิยืนอยู่ตรงหัวบันไดเจ้าของเฮือนก็สิเอิ้นถามอย่างขึงขังว่าเฮ้ยพวกนี้หาบกระดอนค้อนกระตาขนสิ่งของสิพากันไปไสน้อว่าซั่นเพิ่นเอิ้นถามผู้ที่ถึงเอิ้นถามนี่เพิ่นสิพายามหรือว่าค้อนถุงสิ่งของในถุงยามของเพิ่นก็สิมีค้อนตีตะปู และก็ของค้ำของคุณของเพิ่นว่าว่าสิเป็นนอแรดง่าสร้างและก้อนกวดพอเจ้าของเฮือนเอิ้นถามจังซั่นผู้ตอบก็สิตอบว่า โอ้ยพวกขน้อยก็มาแต่เมืองค่ำเมืองพองได้ข่าวว่าลูกหลานปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มว่าสิมาค้ำมาคูนให้ปักซุ่มเย็นให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ใกล้ความไข้บ่ให้มีบ่ให้อึดบ่ให้อยากบ่ให้ขาดบ่ให้เขินสู่อันสู่แนวเด้ขน้อยเพิ่นว่า จากนั้นแหละก็สิมีการถามตอบกันไปมาเกี่ยวกับเครื่องไม้ใส่สอยว่ามีมาครบทุกอย่างบ่ก่อนขึ้นบันไดก็สิให้เจ้าของเหยียบที่แผ่นหินแล้วก็สิมีคนลังทางไว้ก่อนขึ้นเฮือนแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่มีประสบการณ์เนาะค่ะนำพาเว้าว่าฝากถึงแม่บันไดว่าเจ้าผู้บันไดแก่ขอขอทองเที่ยวถึงอย่าให้มีกำเว้นบาดหาตีนสู้นเจ้า ย่ามเมื่อหญิงไส้ขึ้นถูไถเอาตีนไตอย่าได้มีบาดหายน้ำเสียนอย่าทางตีนเจ้าผู้จูบูนาบุตตาบ่มีพอ แม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสูเจ้ากะใหญ่มาหมายถึงลูกบันไดและก็แม่บันไดนั่นเองอย่าได้มีเข็นของปูนปองเลี้ยงลูกอ่อน ย่ามเมื่อเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวขึ้นพองลงอย่าได้หลงผัดพังว่างมือขลาดมืนอย่าได้หัวแตกม่างขาห่านให้เบิงเขาย่ามเมื่อโจรมาเขาของเฮือนให้เจ้าไล่ให้เจ้าห้องเหียกเอิญเจ้าของให้ตื่นมาย่ามเมื่อใดราคาเขาของเฮือนเขินขาดให้เจ้าแลนลัดตอนของเขาใส่เฮือนเด้อเพิ่นว่า ก่อนก้าวขึ้นบันไดผู้พาเว้าสิพาวานะโมอยู่สามจบ ตามด้วยอีปิโสภควายาตายามดีพระอาทิตย์ชัยศรีสวัสดีลาโพนาโมพุทธายะโดยหันหน้าไปตามทิศประจำวันหรือว่าทิศใจ และก็ก้าวข้ามขึ้นเฮือนไปที่ละขั้นของการก้าวขึ้นบันไดว่าเหยียบขันหนึ่งเงินหมื่นแลนมาห้องเหยียบขันสองเงินแสนแลนมาเขา เหยียบขันสามหมาเต่าแลนมาโฮมเหยียบขันสี่ท่าสีท่าสาแลนมาซอยเหยียบขันห้าเจ็บป่วยไข้เฮือนนี่บ่มี เหยียบขันหกให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกด โกดหนึ่งนี่เท่ากับสิบล้านพุ่นเด้ค่ะ เหยียบขันเกตให้พ้นโทษพันธนา เหยียบขันแปดให้เป็นพญาหัวหน้าหมูเหยียบขันเก้าให้เงินเขามือละแสนสองแสน เหยียบขันสิบของกับแน่นอย่าให้ไผเอาหนีใดเหยียบขันสิบเอ็ดให้ผู้ขี้หายแลนมาเพิงสมภารเจ้าเด้อปกติแล้วขันบันไดสิมีเจ็ดถึงสิบเอ็ดขันนอกจากนั้นแล้วก็สิตอกซิวเพื่อเอาถุงหอยให้เจ้าบ้านจุดธูปเทียนแล้วก็เลือกต้นเสาเพื่อสิตอกซิวด้วยคำว่าตอกบาทหนึ่งให้ได้คล้องเก้ากำ ตอกบาทสองให้ได้ค้ำเก้าหมื่นตอกบาทสามให้ได้เล่าเข่าหมื่นมาเหยีย ตอกบาทสี่ให้ได้เมียสาวมานอนทั้งขาง ตอกบาทห้าให้ได้สร้างใหญ่มาโฮงตอกบาทหกให้ได้ไส้โถงมานอนเฝ้าเล่าเข่าตอกบาทเจ็ดให้ได้ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือนโอมอูอะมูมะมูนมามหามูนมั่งพอตอกแล้วแล้วก็สิเอาถุงหอยจากนั้นแล้วก็สิไปปูที่นอนก่อนนอนก็สิไปอาบน้ำผัดแป้งแต่งตัวซะก่อน แล้วก็นอนห่มผ้าคลุมหัวจนฮอดเท้า นอนนี่ให้เฮ็ดเสียงกลพร้อมพุ่นเด้ค่ะแล้วก็สิให้อีกคนหนึ่งสมมุติให้เป็นไก่ ขันเพื่อบอกเวลาอยู่สามเทื่อสมมุติว่าเป็นยามมื้อเช้าเนาะค่ะ แล้วผู้นอนก็นอนตื่นขึ้นแล้วก็มาแก้คำฝัน คำฝันนั่นเพิ่นก็มีว่าป้าคืนนี้สั่งมาฝันลดฝันหลาดแท้ฝันว่า เพิ่นจูงแขนเขาพระขวัญก่อกายฝันว่าเพิ่นจับไข่ป่อนแก่เฮาเบิดกระบวนแล้วคนเมื่อเกียงอ้อยหอยฝันว่าพี่น้องจับจองนิ้วเอาอายเขาบอนนอนเมื่อแก้คำฝันแล้วเจ้าของเฮือนก็สิให้พรว่าเออเพิ่นนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพ่านฝูงม่านอย่าให้มาของฝูงพี่น้องหมู่มิตรสหายโอมสหมเพียงเป็นอันเสร็จพิธีการขึ้นเฮือนใหม่นี่ก็คือพิธีการขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานสมัยก่อนเพิ่นสิถือฤกษ์ถือยามให้ความสำคัญในค่ะของพิธีนี้พอเสร็จพิธีแล้วเจ้าของเฮือนหรือว่าสมาชิกที่สิเข้าไปอยู่ในเฮือนก็สิมีความมั่นใจมีความอบอุ่นว่าได้เฮ็ดตามฮีตตามคันลองที่ดีงามของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเคยบอกสอนเอาไว้ก็สิส่วงใจเพิ่นในค่ะในการขึ้นไปอยู่ในเฮือนหลังใหม่แต่ว่าซุมื้อนี้การขึ้นเฮือนใหม่ลางคนก็สิบ่มีพิธีนี้อาจสิย้อนเป็นว่าบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาทำมีแต่พิธีทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระเท่านั้นก็ใส่ได้ละว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะค่ะในการขึ้นเฮือนใหม่แต่ว่าประเพณีวัฒนธรรมของการขึ้นเฮือนใหม่ของอีสานก็ยังยึดถืออยู่เพื่อให้ได้ฤกษ์งามยามดีอยู่เย็นและก็สิเป็นสุข พิธีนี้สิศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ตัวของเฮาในการเฮ็ดการทำคิดดีทำดีต่อสิ่งที่ดีงามย่อมเป็นศรีแก่ผู้เฮ็ดพิธีขึ้นเฮือนใหม่ก็คือกันผู้เฮ็ดดีต่อเฮือนต่อซ่านบรรพบุรุษหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็สิเบิ่งแยงเฮาอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดเรื่องอีหยังก็แล้วแต่ขอให้เฮาคิดดีทำดีในเรื่องที่เฮาเฮ็ดก็ย่อมเป็นศรีและนำความสำเร็จมาสู่เฮาก็ได้คือกันก็ฝากกันเอาไว้เนาะค่ะกับพิธีการขึ้นเฮือนใหม่ของคนอีสานสมัยก่อนเพื่อให้คำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองในการขึ้นไปอยู่เฮือนหลังใหม่อยู่เย็นเป็นสุขร่ำๆรวยๆมีโชคมีลาภเพิ่นว่าเอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอให้สุขุสุขคนมีความสุขมีความสุขกับครอบครัวและสังคมที่เฮาอยู่พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ